สวัสดีครับจากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำร้าน ปิ้งย่างหม่าล่านะครับ ยูนานนะครับ อันนี้แบบเป็น หมู่บ้านชาวจีนเลยนะครับหมู่บ้าน ยูนานนะครับอยู่ที่ป่ายางนะครับ อำเภอแม่สายนะครับ ก็จะเป็นปิ้งย่างแบบต้นตำรับเลยนะครับ ที่ร้านนี้เขาสะอาดนะครับ หม่าล่ายูนานครับอยู่ตรงป่ายางนะครับ ตรงหมู่บ้านป่ายางนะครับ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ ปิ้งย่างนะครับไม้ละ10 บาทนะครับส่วนมาก10 บาทแล้วก็15นะครับ แล้วก็ยังมียำหม่าล่านะครับ แล้วก็มีปลาเผานะครับปลา ปิ้งหม่าล่านะครับ และยังมีอาหารหลายอย่างนะครับร้านนี้นะครับ มีตีนไก่หม่าล่าด้วยนะครับ ร้านดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ เปิดบ่าย 3นะครับถึง 3 ทุ่ม แล้วก็มีมะเขือนะครับวันนี้ผมสั่งมะเขือ หม่าล่าด้วยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ เนี่ย มะเขือเผานะครับแล้วก็ ทาด้วยซอสหม่าล่านะครับ สามารถสั่งได้เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะครับ อาหารสดนะครับที่นี่อาหารปิ้งย่างไม่ได้แช่แข็งไว้นะครับ อาหารสดย่างวันต่อวันนะครับเนี่ย มีทั้งไส้มีหมูนะครับแล้วก็มีกระดูกอ่อนด้วยนะครับ มีตีนไก่แล้วก็พวกลูกชิ้นต่างๆแหนมนะครับ มีครบครับร้านนี้ และก็ยังมีข้าว รู้สึกจะมี แบบหม้อไฟด้วยครับหม้อไฟมาล่านะครับหม้อไฟ ปลานะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือเผานะครับ วันนี้ผมสั่งเป็นยำมาล่ามะเขือเผาแล้วก็ ตีนไก่มาล่านะครับ ในภายในร้านก็มีที่นั่ง นะครับ เยอะแยะเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนจีนนะครับ เราจะนั่งข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่อันนี้ภายในร้านนะครับ โต๊ะได้อย่างสวยงามนะครับ นี่ครับเครื่องดื่มต่างๆ เอาไว้กินกับมาล่านะครับ เครื่องดื่มกินแบบนี้นะครับ เข้ากันดีแท้นะครับ นี่ครับร้าน ปิ้งย่างยูนนานนะครับ อยู่ตรงเส้นถนนป่ายางนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนจีนนะครับ นี่ ผมสั่งมาเป็นยำมาล่านะครับ แล้วก็ตีนไก่นะครับ อร่อยมากครับร้านนี้นะครับ แนะนำนะครับ 3 อย่างนี้100 บาทเองนะครับ เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ